สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับ ช่อง Easy Fishing นะครับ ตกปลาในแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ วันนี้ผมมาอยู่ตรงสะพานวังตะไคร้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นวันธรรมดานะครับตอนนี้เป็นวันธรรมดา ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์น่าจะตกยากครับเพราะว่าเขาจะห้ามตกเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับมานั่งทานอาหาร อยู่บริเวณนี้กับตรงนี้นะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้เหมือนเดิมครับ Aldebaran 09 นะครับปี 09 รอบ 7 spool level 1.5 มิลลิเมตรนะครับสาย PE 0.2 นะครับของ MacFly นะครับแล้วก็เหยื่อวันนี้ผมจะเริ่มที่ 1.1 กรัมนะครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างแรงอยากจะได้ระยะที่ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ ช็อคหน้าเนี่ยผมใช้ที่ 6 ปอนด์นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยกับตรงนี้นะครับหมาย ใต้สะพานวังตะไคร้นะครับ เหมือนเดิมครับกอช้าๆเน้นตามหลังแนวหินนะครับ เหยื่อเราก็ไม่ได้หนักมากครับอยู่ประมาณ 1.1 กรัม เราก็ กอช้าๆได้ครับเพราะว่าน้ำมันพัดเหยื่อเราออก action อยู่แล้ว ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะยากหน่อยนะครับตรงนี้ เพราะว่า ทางร้านค้าเนี่ยเขาจะว่าเอานะครับเพราะว่าเขากลัวไปโดนพวก ลูกค้าที่มานั่งทานอาหารนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันตรง หินข้างหน้านะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นน้ำที่ไหลตกลงมานะครับ สังเกตนะครับถ้าผมจะใช้วิธีการ นะครับไม่กออย่างเดียวแบบนี้นะครับ เพราะว่าการที่เรากออย่างเดียวมันจะทำให้เหยื่อเรา ไหลเร็วนะครับไหลลงมาตามน้ำเร็วแต่ถ้าเราเคาะ อย่างเงี้ยครับทำให้เหยื่อเราออก action แล้วอยู่ในจุดนั้นได้นานขึ้นอีกนิดนึงนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มีปลาจาดตามมานะครับ กัดไม่โดนครับ น้ำมันใสครับมองเห็นตัว นี่อยู่ข้างหน้า หลายทีละ โอเคเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเหยื่อให้เบาลงอีกนิดนึง ผมว่ามัน หนักเกินไป ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นโรดิโอคาร์บนะครับแจ็คเคิล 0.9 กรัมครับเบากว่าอีก 0.2 ครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนครับ ลองไปดูกันเลยครับ ขึ้นไปก่อนเลยครับเดี๋ยว เรารอให้ตรงนี้เงียบ อีกสักแป๊บหนึ่งครับแล้วเราจะลงกลับมาซ้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีตัววนเข้ามาอีกทีนึงครับเดี๋ยวเราไปเล่นด้านบนนั้นก่อน ตามร่องหินแบบนี้ก็มีตัวนะครับ ค่อยๆเลาะมา ค่อนข้างลื่นนะครับ ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว ระวังล้มกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังแห้วอยู่ ไม่รู้ว่าจะโดนไหมแต่ที่เนี่ยปลาจาดเยอะมากนะครับ พวกปลาจาดจะเยอะ ไม่รู้ว่าจะโดนไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ได้สักตัวก็ยังดีครับปลาจาดเป็นปลาที่สวยงามสู้เบ็ด แรงดีนะครับปลาจาดเนี่ย เหยื่อใช้โรดิโอคาร์ฟนะครับแจ็คแคลครับ โอเคน้ำค่อนข้างแรง เนี่ยที่เรามองเห็นนี่คือร้านค้าครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะ ลำบากครับ อ่ะโอเคลองเลยครับ อ้าวไม้แรกครับตีเข้าวงไปเลย อุ๊ยอุ๊ยกัดหลุดครับ ไม้แรก อุ๊ยโดดแล้วครับ โดดแล้วครับ อุ้ยมีไซส์ด้วย นี่ครับ อุ้ย ดูครับ อุ้ยอุ้ยมีตามมาแย่งเหยื่อมองเห็นไหมครับ นี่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  อีกตัวนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยครับมองเห็นใต้น้ำถ้ามองเห็นนะ เห็นไหม ยังอยู่เลย นั่นน่ะเบลเลอร์เลย เนี่ยครับ ปลาน้ำตกนะครับ กับไซส์แบบเนี้ย ดู popper กลืนเข้าไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสักแป๊บ ไซส์สวยนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะปล่อยละ โอเค เริ่มกันใหม่ครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ แต่ว่า ไม่แห้วแล้วครับ รอดไปแล้ว ใช้ popper แก้เกมนะครับ โอ้โหแต่ว่าตียากอยู่ เดี๋ยว อีกแล้วครับอุ้ยหลุด ไม้ถึงหน้าเลยเนี่ย โอ้โห ตามมาถึงนี่เลย ต้องริม ขยับเข้าไปข้างหน้าหน่อยดีกว่าตียากครับตรงนี้ อุ๊ยโดดแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ โดดแล้วครับ นี่เหี้ยเป็นไงครับ มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยเนี่ย โอเค ระวังนิดนึงนะครับเบ็ดสามทางเนี่ย ผมเคยโดนติดมือเลย เรียบร้อยครับไป โดนอีกแล้วครับ นี่ ตัวนี้ตัวเล็กครับ Popper Jackson PY โอ้โหเข้าเบ็ด3ตัวเลย ปลดยังไงครับในทีนี้ โอเค ขยับเข้าไปข้างหน้าอีกหน่อยดีกว่า ของมันต้องมีนะครับแจ็คสัน PY เนี่ย นี่หลุด โอ้โหไปคันกระเด้งเลย ผมต้องไปตรงอื่นก่อนแล้วนะครับเพราะว่ามีคนเริ่มมาเยอะแล้ว โดนแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตามหลังหินเนี่ยครับ ไปแล้ว ตัวเล็กๆแต่แรงดีจริงๆ ไป หมายเมื่อกี้นี้นะครับมีคนมารับประทานอาหารแล้วครับแล้วก็ มีคนลงเล่นน้ำนะครับผมก็เกรงใจเขาครับ ก็เลยออกมาที่หมายนี้นะครับแล้วเดี๋ยว เวลาก็ใกล้จะหมดละ ตีสัก 3-4 ไม้ครับ อุ๊ยโดนแล้วครับอุ้ยกระเด็นเลย โอ้โหหลุด ใหม่ครับ หลุดไปแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ โซสปิดลิงมันง้างครับ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะไปตกที่ไหนนะ ติดตามชมกันให้ดีๆนะครับ ก็จะมีหมายแจก นะครับเทคนิคการตก นะครับเกี่ยวกับงาน stream นะครับ อ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อน โอเคครับผม